สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับรายการเร่งรวบรัดรีวิวนะครับวันนี้เราอยู่กับสถานที่แปลกใหม่นิดนึงแต่ก็ยังเป็นบ้านผมเหมือนเดิมนั่นเองนะครับก็ในวันนี้เนี่ยต้องมาถ่ายชั้นล่างเพราะว่ามีกล่องใบหนึ่งเนี่ยมันใหญ่มากนะครับเอาขึ้นไปถ่ายข้างบนไม่ได้แล้วก็ก่อนที่จะเข้าเรื่องเนี่ยขออภัยอย่างหนึ่งคือแน่นอนว่าพอมาถ่ายข้างล่างเนี่ยมีหลายอย่างก็อย่างแรกเลยคือหนึ่งอาจจะมีเสียงนกเสียงไก่เสียงอะไรพวกนี้แล้วก็มีเสียงเนี่ยก่อสร้างนิดหน่อยแล้วก็มีเสียงลมมันนิดลมแรงนะครับแล้วก็เสียงผมเองที่เพิ่งตื่นเพราะเพิ่งไปรับของมาง่วงงัวเงียไม่ได้กินข้าวแน่เลยนะครับแต่อยากประกอบแล้วก็วันนี้ครับเราจะมารีวิวเกมมิ่งเกียร์นะครับแล้วก็ unboxing ด้วยแล้วก็ประกอบด้วยก็คือนี่ครับ AKRACING หรือเก้าอี้เกมมิ่งเกียร์นี่รุ่น X ใช่ไหม EX อะถ้าจะไม่ผิดนะที่สั่งจากเว็บมูคูล่านะครับแล้วก็ของส่งมาโดย Flash Delivery ก็ดีที่เขาใจดีนะแฟลชผมไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นยังไงแต่แบบโอเคที่ชลบุรีโอเคอยู่คือหนึ่งก็มีเขาช่วยยกของมาให้ถึงหน้าบ้านนะครับแถวหน้าบ้านให้ก็อันนี้ขอบคุณมากแล้วก็โทรมาแล้วก็ส่งเร็วเร็วนะว่าเร็วเพราะว่าคือมันช้านิดนึงลง นี่แหละเว็บเมอร์คูล่าเลยที่ผมสั่งกว่าเขาจะเบิกของได้มันวันหนึ่งอะแต่ส่งของอะวันกว่าเองนะครับแป๊บเดียว เนี่ย8 โมง 9 โมงมาส่งแล้วนะครับเร็วเร็วโอเคแกะยังไงวะเนี่ยชิบหายแล้วครับ มีหลักสูตรสอนนะครับอันนี้เราตัดออกไปแล้วเนาะมันตัดตอนนี้เราอยู่กับอาวุธประจำกายคัตตู้ โอ้ยผมไม่มีสติอะตอนเนี้ย โอเคต้องมีสิวะคัตเตอร์มันตัดยากอย่างนี้สิวะ กล่องมันใหญ่มากผมไม่รู้ว่าจะแบบอัดได้ขนาดไหนนะแต่เดี๋ยวจะแบบถ้ารู้สึกว่ามันช้าหรือมันไม่มีอะไรพูดเดี๋ยวผมจะ timelapse แล้วกันว้าวว้าวทำไมก็ไม่รู้แต่กล่องพัสดุยอมรับว่ากล่องมันใหญ่นะแต่ก็นั่นแหละ ข้างในนะว่า packaging โอเคครับเราเริ่มด้วยชิ้นแรกชิ้นแรกเป็นฐานล้อเลื่อน ถ้าได้ยินเสียงในกล้องนี่จะป้องป้องเลยนะเสียงเหล็ก เย้บวยโอ้โหสัมผัสแค่จับก็นุ่มบ้าบอบ้าบอที่สุดโคตรนุ่มไอ้บ้าเอ้ย AKRACING โคตรนุ่ม เชี่ยสัมผัสแบบโคตรนุ่ม โอ้โหมีกล่องใบเล็กด้วยอึ๊บ ไอ้ของที่เหลือข้างในนะครับก็จะมี มีนี่มีผ้าห่ม มีเบาะตูดแล้วก็มีหมอนน่าจะแค่นี้หมดละเกกล่องนี้น่าจะเป็นพวกอะไหล่ ประกอบกับไอ้นั่น ล้อ น่าจะเพราะยังไม่เห็นล้อดีไม่ดีล้อก็อยู่ข้างในโอเคมาแล้วนี่ นี่ Assemble Guide นะครับโอเคข้างในมีล้อมีน็อตมีอุปกรณ์ซ่อมแล้วก็มีพวกของต่างๆเนาะนี่ครับไกด์ ก็มาเป็นรูปภาพ นี่เข้าใจง่ายนะครับก็หมูมาเป็นรูปเหมือนประกอบพวกไอ้นี่เลยกันดงกันดั้มเหมือนของเล่นเลยนะครับให้เข้าใจง่ายนะครับไม่ต้องมีภาษาให้ด้วยไม่ต้องกลัวสำหรับคนที่แบบไม่เก่งภาษาอังกฤษโอเค เยี่ยมเดี๋ยวประกอบเลย ก็เสร็จแล้วนะครับกับการประกอบเก้าอี้เนาะของ AKRACING นะครับน่าจะเป็นตัว EX ก็ผมจะไม่ผิดนะเดี๋ยวแบบชื่อรุ่นเยอะแล้วโอเคมันคือชื่อรุ่น AKRACING Core EX นะครับ Core Series EX ไอตัวนี้เนี่ยก็มันมีตัวใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงนะครับอีกประมาณ 2-3 นิ้วด้านข้างเนี่ยคือต้องยอมรับว่าอย่างแรกเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยถ้า option ที่จำได้นะคร่าวๆมีเรื่องของน้ำหนักสามารถรับน้ำหนักได้ประมาณ150 กิโลซึ่งแน่นอนว่าผมยังรอดอยู่อันนี้น่าสบายดีแถมสีสวยด้วยเป็นไงสี แดงดำเป็นสีที่โปรดปรานนะครับแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยผมใช้เก้าอี้มันมีเก้าอี้ออฟฟิศแล้วก็เนื่องจากมันพังไปผมก็ไปใช้เก้าอี้ไม้ชั่วคราว 2-3 วันเนี่ยก็เจ็บตูดมากแต่อันนี้หลังจากลองใช้ดูนะว่านุ่มมากเนี่ยมันเป็นแต่ไม่ได้มันเป็นผ้าเลยนะมันเป็นแต่มันเป็นผ้าที่ยอมรับว่านุ่มมากอะอย่างชอบเลยอะนุ่มดีจริงๆเหมือนได้นั่งโซฟาเบาๆเหมือนกันนะเหมือนแบบได้นั่งโซฟาที่แบบไม่ได้สบายมากแต่ก็รู้สึกว่ามันแบบเหมือนได้นั่งพักผ่อนหน้าจอคอมจริงๆเนี่ยมันรู้สึกแบบปกติผมจะไม่ค่อยเป็นแบบผมจะไม่ค่อยชอบแบบการแบบคือนั่งหน้าจอคอมสมมตินี่ไม่ต้องสมมติหรอกนี่หน้าจอคอมเห็นไหมจะเห็นกันปกติผมก็จะนั่งแล้วแบบเวลาเมื่อยแล้วก็จะไปนอนโซฟาแต่แบบอย่างนี้ก็รู้สึกว่ารู้สึกว่านั่งได้นานขึ้นแบบปรับท่าปรับอะไรรู้สึกว่าหลังเรามันได้พักมันได้พิงจริงๆอ่ะก็นี่มีพวกหมอนอะไรรองรับนะมีหมอน นี่หน่อยแล้วก็มีนี่หมอนรองคอด้านบนแล้วก็ตัวแผ่นพนักพิงนะครับก็สามารถปรับความสูงได้นะครับปรับความสูงได้แบบนี้เลย อยากนั่งสูงๆแบบอยากนั่งสบายๆนี่ก็ได้นะครับแต่เนี่ยมันจะชนกับโต๊ะพอดีผมก็เลยต้องเอาลงหน่อยซึ่งก็กำลังดีนะครับแล้วปรับได้หลายแบบนี่ปรับได้หลายมุมนะฮะนี่ โอเคซึ่งต้องยอมรับว่ามันก็เล็กไปหน่อยถ้าเทียบกับไอตัว Y ที่น่าจะใหญ่อีก2นิ้ว3นิ้วนะครับแต่ราคา2นิ้ว3นิ้วมันเพิ่มมาตั้ง500อ่ะผมก็ ไม่ไหวว่ะไอ้แค่นี้ก็แพงนะตัวนี้ราคาผมบอกไปว่าราคาอยู่ที่ 6,500 บาทนะครับโดยนะถ้าไปหาที่อื่นถูกกว่าได้ก็น่าจะมีนะครับแต่ก็นั่นแหละผมสั่งที่เว็บ Mercular ก็ได้ใช้คูปองลดไปอีก100นะก็โอเคนะครับเอาจริงในวันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นการอัดคลิปที่แปลกๆหน่อยเพราะว่าไม่ได้เตรียมพร้อมไม่ได้เตรียมพล็อตอะไรเลยคือได้ของมาก็กะว่าจะถ่ายแหละแต่แม่งมาเช้ามากนะครับมันมาตอนประมาณ 8:30 ซึ่งผมยังไม่ตื่นนะครับผมเพิ่งนอนตอนตี 3นอนไปได้5ชั่วโมงกว่าแม่งเสียงโทรศัพท์โทรมาเรียบร้อยลงมารับของนะครับแล้วก็นั่นแหละก็เลยว่าถ่ายเลยแล้วกันเพราะไงผมกลับไปนอนก็คงไม่หลับนะครับแต่มันจะยังมึนๆไงเพราะผมยังไม่ได้กินข้าวก็เลยแบบมึนแน่นอนตอนนี้ก็ยอมรับว่ายังมึนๆอยู่นะครับไม่รู้จะพูดอะไรแต่นั่นแหละเก้าอี้มันจะมีอะไรให้รีวิวเนาะนอกจากความนั่งสบายนะครับเดี๋ยวต่อไปก็ลองดูแล้วกันว่ามันจะนั่งสบายขนาดไหนเดี๋ยวก็มารีวิวให้ฟังแล้วก็ประกอบง่ายอย่างหนึ่งที่ต้องพูดถึงคือเรื่องการประกอบในคลิปเนี่ยผมอัดฟุตประมาณ40กว่านาทีนะครับแต่ก็รวมกว่าจะตั้งกล้องกว่าจะอะไรก็นั่นแหละ ประมาณ 30 นาทีนะครับสำหรับการประกอบเอาจริงโดยรวม มันประกอบง่ายช่วงไขน็อตอะไรพวกนี้มันอาจจะยังยากหน่อย อาจจะแบบมึนๆหน่อย แต่ผมว่ามันก็เข้าใจง่ายอ่ะไอช่วงที่น่าจะมีปัญหาสึกแปลกๆหน่อยก็คือไอช่วงด้านล่างเนี่ยช่วงโครงล้อช่วงโครงล้อตรงนี้นะครับมันจะแค่เสียบเลยจริงๆมันจะเริ่มแค่เสียบเสียบเสียบแม่งเสร็จงงเหมือนกัน ก็โดยรวมก็ดีครับดีมากนะฮะสำหรับตัว AKRACING Core Series EX นะก็รู้สึกว่าดีครับแล้วก็ชอบสีดำแดงนะครับตัวนี้มีสีดำแดงพอดีก็รู้สึกดีเหมือนกัน นั่งนับว่ามันก็ต้องกึ่งสบายไม่สบายแหละสำหรับเก้าอี้เกมมิ่งสำหรับผมนะคือนั่งสบายนี่คือนั่งได้นานแต่ไอ้พวกสรีระ shape form มันก็ต้องตรงอย่างเงี้ยคือมันต้องไม่ได้แบบเหมือนโซฟาไม่ได้นุ่มสบายขนาดนั้นแต่มันต้องทำให้เราแบบอยู่กับหน้าคอมแล้วแน่นอนว่าเราโฟกัสการทำงานได้เล่นเกมได้หรือแล้วก็สามารถรักษาสุขภาพเราได้นะครับเพราะสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญคนทุกวันนี้แน่นอนว่าเราต้องนั่งหน้าจอคอมนานอยู่แล้วซึ่งอย่างผมก็เป็นคนนั่งนานดังนั้นนี่แหละก็เลยต้องตอบโจทย์แบบนี้นะครับก็เดี๋ยวลองดูกันว่าในอนาคตถ้าเอามานั่งทำงานนั่งอะไรเนี่ยเป็นยังไงแต่ตอนนี้ก็โอเคขอดื่มด่ำกับเก้าอี้ตรงนี้ก่อนนะครับก็เจอกันในคลิปหน้านะครับถ้าคลิปนี้มีปัญหาอะไรก็ขออภัยนะเพราะว่าหลายๆอย่างแหละผมก็คือมันทั้งง่วงทั้งซึมทั้งอะไรต่างๆแล้วก็บวกกับนั่นแหละถ่ายในที่ที่แบบปกติไม่เคยถ่ายแถวเนี้ยมันก็รู้สึกประหลาดอ่ะคือมันเป็นมุมที่เรานั่งเล่นเกมนั่งคุยนั่งอะไรประจำอ่ะพอมาถ่ายให้ดูมันก็รู้สึกแปลกรู้สึกแปลกๆอ่ะก็โอเคเจอกันในคลิปหน้าครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับในคลิปหน้าเกมมิ่งเกียร์เหล่านี้ก็น่าจะเผาๆแล้วนะครับเพราะว่าตัวตอนนี้ก็เริ่มจะหมดงบแล้วนะครับก็เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันกับเร่งรวบรัดรีวิวนะครับในครั้งหน้าก็จะเป็นอย่างอื่นแล้วเดี๋ยวก็จะมีของอย่างอื่นมารีวิวนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe บ๊ายบายครับ